ในวันที่เมืองไทยอากาศร้อนเหมือนซ้อมตกนรก เรายังมีแม่กอล์ฟและพ่อเตที่พร้อมจะมาแบ่งปันเมนูคลายร้อนให้เราได้เย็นใจเย็นกายกันทั่วหล้าใน เสน่ห์ห้องเครื่อง
นี่ไม่ใช่รายการกะโหลกกะลาไร้สาระแต่อย่างใด แต่นี่คือรายการอาหารที่จะทำให้คุณอินกับทุกสำรับที่อีชันและพ่อเตช่วยกันปรุงขึ้นนะคะ
นี่ขอรับแม่
ขอบใจจ้ะกินได้จริงกินได้จริงนะ อันนี้ถือว่าธรรมดามาก ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้นะ อาหารที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนเนี่ยเขาจะต้องเป็นปลาแห้งแตงโมอย่างนี้ ปลาแห้งแตงโมเนี่ยนะมันเป็นอาหารที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะมีปรากฏในจดหมายเหตุคำบอกเล่ากรมหลวงนรินทรเทวีเป็นพระน้องนางเธอในรัชกาลที่หนึ่งของตอนนั้นเนี่ยเขาปรากฏในสำรับอาหารนะที่สำหรับในงานสมโภชพระพุทธมหามณีรัตนประติมากรรู้จักไหม
พระแก้วมรกตนั่นเอง
เออมีความรู้ขึ้นมาบ้างนะจ๊ะเป็นงานสมโภชพระแก้วมรกตเมื่อครั้งต้นกรุงตอนรัชกาลที่หนึ่งตอนนั้นนะเขานิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะมาเลี้ยงพระถึง สองพัน รูปแล้วก็ปลาแห้งแตงโมเนี่ยก็อยู่ในสำรับนั้นด้วยหรือว่าเราเรียกอย่างด้วยคำสุภาพว่าผัดปลาแห้งแตงอุลิศเขาก็เรียกกันนะจ๊ะ
อ๋อแตงอุลิศก็คือเป็นชื่อสุภาพของแตงโมนั่นเอง
ใช่
ครับเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาช้านานขนาดไหนแล้วครับแม่
ก็เพิ่งพูดไปว่าตั้งแต่อยุธยา
ใช
พ่อไม่ได้ฟังไว้สักหน่อยเหรอ
่ ใช่
เดี๋ยวจะทำให้ลองชิม
เออเคยเปิดใจลองชิมมาหลายทีแล้วครับแต่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันเอาซะเลยของคาวกับของหวานมันไม่ควรทานด้วยกัน
เปิดใจลองดูถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะอีฉันจะลองทำสำรับปลาแห้งแตงโมให้ทุกท่านได้ลองลิ้มชิมรสกันค่ะไปค่ะ เตรียมของสิพ่อจะนั่งอยู่ทำอะไร
คิดจะให้ทำได้กินอย่างเดียวเลยหรือไงทำไมเป็นคนมือห่างตีนห่างไม่ได้เรื่องอะไรขนาดนี้เลย และข้าวของนี่ทำไมไม่เก็บไม่เก็บใช้แล้วไม่รู้จะเก็บ
ดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่โดนทีวีโดนทีวี
ปลาดิ้นสิไม่ใช่ตัวแกดิ้น เอาใส่
เอาไปตากก่อนนะครับ
ปลาช่อนตากแห้งสองตัว น้ำมันเจียวหอมแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายสองถ้วย แตงโมสีแดงครึ่งลูก เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ นำปลาช่อนมาคลุกเกลือ แล้วนำไปตากแดดจนแห้ง จากนั้นเตรียมน้ำมันเจียวหอมแดง เตรียมน้ำตาล เกลือ และแน่นอน แตงโมโอ้บักแตงโม ให้แม่ก๊อฟเขาด้วย
ที่พ่อ
เตาอั้งยี่นี่มันเป็นยังไงนะแม่
อังโล
อังโลมาตากอั้งยี่
อังยี่มันพวกโจรพวกโจรพวกซองโจรอังยี่อังโลเนี่ยมันชื่อเตาโอ้พ่อคุณ กรอบไป
มันไม่ติดสักทีเลยเนี่ย
ลักษณะว่าจะไม่ได้กินนะแม่ไปสั่งข้าวผัดปักซอยกินก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่ ยืมผ้าแม่มาเป็นเชื้อหน่อยอันนี้มันน้อยไปยืมสบายแม่ก็ได้
เอาขาวางแล้วก็เอาปลาแห้งลงวาง
เอ้ยมันเรียกว่าอะไรนะฮะอันเนี้ย
ข่า
ข่าเหรอฮะ
ข่าปิ้งปลาไงพ่อไม่รู้จักเหรอ
เฮ้ยไม่เคยเรียกเลยเรียกว่าตะแกรงนะแม่
เออตะแกรงก็ได้
ตอบรับด้วยวันนี้ข่าอย่างเงี้ยแม่
อันนั้นน่ะค่ะ
<laughs> ลีลาการซอยหอมของแม่ช่างเย้ายวนจริงๆ
อยากจะเอาหอมแดงป้ายตาจังเลยไม่ใช่เราจะมานั่งเมาท์มอยฉันบอกให้ดูปลาด้วย
อ๋อเออใช่ใช่แม่ใช่ใช่โอ้ยไม่
โอ้โห
ไม่หนัง
จะได้กินดีไหมเนี่ย
หนังหนังมันต้องแห้งๆนิดนึงแม่กรอบ
มันต้องแห้งแต่มันต้องไม่ไหม้ไงพ่อเอ้ยก็เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้ว
เนื้อปลาช่อนจะเริ่มเริ่มสีเหลืองอุทัยสีเหลืองอุทัยขึ้นมาแล้วตอนนี้
นะถ้าไฟมันแรงเกินก็เอาขี้เถ้าขึ้นมากลบๆหน่อยนะแต่ตอนนี้อยากเอาขี้เถ้ายัดปากมันมากกว่ามันจะได้หยุดพูดแล้วก็ตายตายไป
เหมือนไหวตัวทันเลยว่าจะต้องเอามาใช้งานอย่างอื่น
โอ้โห ปลาแห้งของพ่อก็สุกเหลืองดีแล้วนะดูจากโทนสีแล้วมันเกินเหลืองไปนิดนึงแต่ว่าก็อาได้อยู่
ทำไมเขาถึงใช้ verb to ตะกุยครับในการทำปลาเนี่ย
พอต้องการให้เนื้อมันฟูขึ้นมาไงตะกุยใช่แกะออกมา
อ๋อคือเราตะกุยปลาเอามาจาก จากหนังแล้วก็ก้างเอาเนื้ออย่างเดียวรุ่นๆโอเค
เอาแต่เนื้ออย่างเดียว
ไม่เอาก้างนะคัดก้างออกให้หมดอย่าให้มีเป็นเศษติดไปเพราะว่าเดี๋ยวคนกินนะเขาก็ติดคอ
ได้หอมเจียวเหลืองเป็นสีทองดีแล้วกรอบดีแล้วอย่างนี้นะอาโขลกปลาต่อสิพ่อ
โอ้ย คำว่าโขลกจนฟูนี่คือมันยังไงครับย่า
มันจะต้องโขลกแล้วก็ไม่ใช่ว่าโขลกให้มันแหลกให้เนื้อปลามันป่นแหลกไปหมดนะแต่โขลกให้มันฟูโขลกแล้วยีไปด้วย วิธีการปรุงรสอาหารนะค่อยๆใส่ทีละน้อย
ใช่ใช่ย่าผมก็ชอบเตือน
ไม่พอเติมได้แต่ถ้ามันเค็มไปแล้วมันเอาออกไม่ได้เข้าใจไหม
เอ้ยเหมือนย่าตัวจริงเลยอะ ใช่เฮ้ยประโยค exactly the same เลยอะครับ Oh my god อันนี้ย่าจะโชว์การแกะสลักได้บ้างไหมครับใน
คนสมัยนี้นะเขาสลักเอาสวยเอางามไงแต่มันกินไม่ได้จริงไงแต่ถ้าคนโบราณเขาแกะเงี้ยเขาจะแกะแบบให้กินได้จริงอย่างนี้แกะแตงกวาให้เป็นใบไม้จะได้กินสะดวกเวลาจิ้มกับเครื่องจิ้มมันก็จะกินง่ายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นย่าจะเอาให้กินง่ายแล้วกัน
ไม่ได้เอากินเนอะอ๋อ อืม โอเคครับ
หาเหตุผลให้มันได้สักทีจะได้ไม่ต้องสลักให้มัน
ย่านี่ช่างมีเหตุผลรองรับทุกอย่างจริงๆ
กว่าจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาได้มันก็ช่างซักเหลือเกินอีหลานคนนี้
สมแล้วที่เป็นย่าที่เราเคารพ
ปลาแห้งแตงโมของเราในที่สุดก็ได้กินสักทีนะคะคุณผู้ชมวิธีกินนะเอาแตงโมมานะแล้วก็เอาปลาแห้งของเรานะ โรยบนชิ้นแตงโมนะเสร็จแล้วก็
อืม ดูผู้ดีผู้ดีจังเลยอะ
สดชื่นจังเลยหนูเอาส้อมอันนี้มาเดี๋ยวย่าโรยให้ อ่า
แค่นี้เหรอครับย่า ตำปลาตั้งนานอยากกินปลาเยอะ
ตะกะตะกรามจริง
ๆโอเค เยอะมันจะไม่คาวไปใช่ไหม
ชิมก่อน
เฮ้ยมันดีกว่าที่คิดไว้อะ
ใช่ไหม
ที่เรา
รสมันพอด
เคยไปีกินที่หนึ่งอะก็รู้สึกเฉย
รสมือย่านี่เขาเรียกว่ารสมือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อร่อยแต่บังเอิญว่าย่านะทำอร่อย
ๆได้ทีย่าก็เอาใหญ่เหมือนกันนะ
อ่ะ อันนี้นะเรากินเป็นเครื่องว่างเพื่อให้สดชื่นได้หรือจริงๆแล้วคนโบราณเขาทานกับข้าวสวยก็ได้นะโรยลงไปบนข้าวนะคะแล้วก็คลุกคลุกกับข้าวสักหน่อยนะคะแล้วก็ตักข้าวทาน แล้วเราค่อยกินแตงโม
อ๋อ
ในหน้าร้อนเนี่ยคนไทยนะคะ รับประทานผลไม้กับข้าวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารปกติไม่ใช่แค่แตงโมนะมะม่วงสุกก็ได้อย่างนี้
อืม
จะช่วยให้รสหวานแล้วก็สดชื่นเพราะว่าอากาศเมืองไทยหน้าร้อนมันร้อนไงและอาหารพวกนี้เขาคิดมาแล้วว่ามันทำให้ธาตุในเรือนเราเนี่ยสมดุลอย่างนี้
อืม แต่ว่าหน้าที่ของลูกหลานที่อย่างหนึ่งคือการนำความทันสมัยมาสู่เรือนของเรา
นี่ว่าย่าเชยหรือไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เชยครับแต่ว่า
นี่จะด่าย่าอยู่เหรอ
ที่พระนครเขาคิดเมนูหนึ่งก็คือบิงซูเป็นน้ำแข็งใสเหมือนกันเดี๋ยวผมจะประชันกับย่าว่าบิงซูแตงโมเนี่ยกินกับปลาป่นของย่าเนี่ยปลาแห้งมันจะอร่อยไหม
อ่า อันไหนไปเอามาลองสิ อะไรนะ
นี่คือเรียกว่าบิงซูครับเป็นอ่าของหวานของชาติเกาหลีครับคุณย่า
เรียกว่าอะไรนะ อ๋อแล้วเราก็เอาปลาแห้งที่เราทำโรยไปด้วยอย่างนี้
ใช่เป็นการ combination ระหว่างไทยกับเกาหลีถือเป็นลูกครึ่ง
อุ้ย
ไหนย่าลองชิมสิครับ
ฟิวชั่นเหมือนกันนะเราอันไหนย่าลองสิ
ฟิวชั่น
เออว่าไม่ได้มันก็ได้อยู่นะเอาจริงๆอืม
เออเป่าทำไม ไม่เลวแต่ว่าผมว่าอันนี้ของย่าเข้าท่ากว่ากินกับข้าวสวยกับแตงโมของย่าเข้าท่ากว่าอันนี้เรื่องจริง
ก็ไม่ได้ดี อันนี้นะมีรสหวานของแตงโมบวกกับความเย็นของน้ำแข็งนะแล้วพอมีกลิ่นหอมเจียวนิดๆนะย่านึกถึงส้มฉุนเหมือนกันนะ
ส้มฉุน
อืมเอาไว้รอบหน้าย่าจะลองทำให้ชิมแล้วกันนะส้มฉุนนะเป็นของหวานสำหรับแบบไทยๆเหมือนกัน
อืมครั้งหน้าอยากลองเป็นข้าวแช่ต้องใช้เวลากี่วันนะครับเนี่ย
แต่ ย่าขอสองเดือนแล้วกัน อ่ะเป็นอันเรียบร้อยนะพ่อได้กินปลาแห้งแตงโมสมใจแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมนะคะฝากนะคะสำรับนี้นะคะปลาแห้งแตงโมนะคะหรือผัดปลาแห้งแตงอุลิศนะคะเอาไว้เป็นเมนูสำหรับหน้าร้อนนี้เข้ากับอากาศเมืองไทยเหลือเกินอุตส่าห์ทุ่มเทมานั่งตากแดดนะคะถ่ายให้ขนาดนี้ก็เอาไปลองดูนะคะหรือจะไปประยุกต์ให้เข้ากับความชอบของตัวเองเหมือนพ่อเตหลานชายดิฉันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ บิงซูแตงโมปลาหาง
อ๋อเป็นคำสุภาพเนาะแต่ก็สุภาพแค่คำว่าปลาหาง
ใช่ครับ
แตงโมก็ยังหยาบอยู่ดีเหมือนใจพ่อเหมือนกันนะอ่ะฝากส่งท้ายหน่อย
ครับผมแล้วก็ ที่ช่องทางออนไลน์ของ GMMTV นะครับที่ YouTube GMMTV แล้วก็ Facebook GMMTV ครับ
ในสำรับต่อไปจะเป็นเมนูอะไรฝากรอติดตามด้วยนะคะอ่ะเป็นข้อคิดสักหน่อยละกันนะจากโครงโลกนิตค่ะคนพาลผู้บาปแท้ธุรจิต ไปสู่หาบัณฑิตค่ำเช้า ฟังธรรมอยู่เนืองนิดบ่ทราบใจนาดั่งจวักตักแกงข้าวห่อนรู้รสแกงจากโครงโลกนิตค่ะพบกันใหม่สำหรับหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยร้อนร้อนไม่ไหวละ ร้อน
ถ้าใจเราไม่ร้อนนะกายเราก็ไม่ร้อน
โอ้ยร้อนจริงๆ
อย่าไปอาบน้ำก่อนนะอย่าร้อนเหลือเกิน